ครับผมสวัสดีครับพบกับอาจารย์อั๋นพาเทรดอย่างเช่นเคยนะฮะเราก็จะมาพาวิเคราะห์ตลาด forex ในกราฟทองนะฮะ แต่ละสัปดาห์นะฮะเพื่อทำกำไรนะครับโอเคพูดพร่ำทำเพลงนะครับเราจะมาเริ่มกันเลยนะฮะในเดือนแรกของ ปี 2566 นะฮะเดือนธันวายังไม่จบไปนะครับอีก 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์อีก 2 อาทิตย์ครับผ่านไป 2 อาทิตย์และอีก 2 อาทิตย์นะฮะโอเคขออนุญาตเปลี่ยนหน้ากราฟนิดหนึ่งนะฮะโอเคมาถึงหน้านี้นะฮะไหนดู week ดิ week โอเคเนี่ยตอนนี้ week นะ มันนี่มันไม่ใช่ week ในระดับมันตอนนี้โอ้ทะลุแนวต้านบนขึ้นมาแล้วเหรอเนี่ย ทะลุขึ้นมานิดหน่อยแล้วนะฮะทะลุขึ้นมานิดหน่อยแล้วโอเคตัวนี้คือเป็นเส้นเก่า ที่ผมจัดการไว้ในการวิเคราะห์ครั้งที่แล้วนะฮะ โอเคขออนุญาตเคลียร์เส้นออกนิดนึงนะครับ โอเค โอ้ใครที่ได้เส้นใบนิดนึงมาเนี่ยนะตั้งแต่ข้างล่างมานี่ยาวเลยนะโอ้โหขึ้นยาวเลย ขึ้นยาวเลยขึ้นยาวเลยนะครับ เดี๋ยวนะโอ้มันเทคลง3เส้น ตรงนี้3มันมัน1มัน2มัน3แล้วก็ดีดขึ้นยาวเลย นะฮะแล้วก็โอ้โหดีดขึ้นยาวมาไม่สนใจแนวต้านเลยนะไม่สนใจแนวต้านเลยโอเคเดี๋ยวขออนุญาตตีเส้นนิดนึงนะครับ มันนะฮะมันอาจารย์อั๋นใช้เป็นสีเหลืองนะครับมันอาจารย์อั๋นใช้เป็นสีเหลือง รับล่าสุดอยู่ตรงนี้นะรับล่าสุด รับต่อมา2นะครับ ต้องบอกว่าต้านนี่ตอนนี้ทะลุไปแล้ว นะ ขอดูแบบใกล้ๆสิ เส้นประมาณโดยประมาณนี้แหละเอาวิกซิทีนี้ วิกโอเคตรงอยู่นะวิกโอ้ทะลุมายาวอยู่นะ ผมว่าขึ้นแรงขนาดเนี้ยเวลาลง น่าจะปรับตัวลงแรงพอตัวอยู่นะครับ ในความคิดผมนะผมว่าน่าจะเป็นการปรับตัวลงเพื่อมาเหยียบเส้นเขียวอีกครั้งหนึ่งอยู่นะ เดี๋ยวขอดูภาพรวมก่อนนี่เห็นไหม ถ้ามันขึ้นมาแรงจริงผมว่ารอจังหวะย่อ รอจังหวะย่อหนักๆระดับวิกเนี่ยรอจังหวะย่อหนักๆนะครับเพื่อที่จะดันขึ้นไปนะเพื่อที่จะดันขึ้นไปเพราะว่ามันผมว่ามันไม่น่าย่อเพื่อลงแล้วล่ะเพราะมันทะลุยอดไปแล้วนี่เห็นไหม1 2 3ระดับมันใช่ไหมเอ้ยระดับ wick นะฮะ wick ของเราใช้เป็นสีชมพูเพราะตอนนี้เราอยู่ใน time frame week นะ week ก็เลยต้องใช้ wick นะครับ เส้น1เส้น2เนี่ยผ่านมา2เส้นเลยนะคิดเอา แสดงว่าขึ้นแรงมากขึ้นแรงมากตอนนี้ขึ้นแรงมากนะครับแต่ผมว่ารอจังหวะอีกนิดนึงก่อนดีกว่านะฮะรอจังหวะอีกนิดนึงจุดนี้รอเผื่อมันเช็คลงนะครับถ้ามันไม่ขึ้นมาชนเนี่ยมันก็ต้องลงผมว่าลงเวลาลงในระดับมันหรือวิกเนี่ยผมว่าน่าจะลงหนัก เนี่ยลงตรงนี้ก็เหมือนกันผมว่าน่าจะลงหนัก นะแบบต่ำสุดก็เส้นเหลืองอ่ะ ต่ำสุดก็เส้นเหลืองก็ประมาณ 23,000 20,000 30,000 จุดนะรอจับจังหวะประมาณนี้ดีกว่า นะครับรอจับจังหวะประมาณนี้ดีกว่า ถ้าเป็น week ใช่ไหมเนี่ยตามนี้เลยนะถ้าลงหนักจริงๆแต่ว่าผมว่าไม่น่า ลงต่ำกว่าเส้นนี้แน่นอนเส้นสีชมพูเนี่ยนะ เส้นสีชมพูมัน ระดับนี้เลย ถึงนี่ นะแนวรับถึงนี้นะครับแนวรับถึงนี้ ประมาณนั้นนะฮะรอจังหวะย่อดีกว่านะครับรอจังหวะย่อนะครับระดับ week ระดับ day ระดับ day ระดับ day ก็เช่นเดียวกัน นะระดับ day ก็เส้นนี้ใช้เป็นเส้น week ได้นะครับ ระดับ day ผมว่าเล่นตรงนี้ได้ ก็จากเส้นสีนี่แหละระดับ day นะผมว่าเล่นตรงนี้ได้ ช่วงนี้ ช่วงนี้ เป็นเส้นสี แดงได้นะครับโซนแดงได้นะฮะ โซนนี้เล่นเป็นโซนแดงได้จนถึงมาถึงเส้นสีชมพูนี่แหละ นะครับถึงเส้นสีชมพูนี่เลย นะฮะโซนแดง โซนแดงนี่นะฮะโอเคเดี๋ยววิกก็ตีเป็นตามนี้เลยนะฮะผมว่าถ้ามันย่อลงมาเนี่ยต้องไม่ผ่านสีชมพูนี้ รอจังหวะไว้ได้เลยนะประมาณ10,000 กว่าจุดนี่แหละผมว่าห้ามต่ำกว่านี้ห้ามต่ำกว่านี้นะครับ รอนะฮะตัวนี้ย่อลงมาประมาณ 5,000 จุด ถ้า 5,000 จุดจริงก็ ประมาณนี้ประมาณเส้นสีชมพูนี่แหละ แต่เราเอาแบบน่ากลัวสุดๆเลย นะถ้าลงมาจริงๆห้ามต่ำกว่าเส้นสีชมพูนี้น่ากลัว สัก10,000 จุดนะครับสัก10,000 จุด หาเงินไว้เลยนะฮะเพื่อเด้งขึ้นนะครับ ผมว่ายังไงยังไงก็น่าจะขึ้นนะยังไงก็น่าจะขึ้นนะครับโอเค day ใช่ไหม H4 H4 นี่เห็นได้ชัดเลยไต่เส้นขึ้นเห็นไหมทะลุเขียวมายังเหยียบแดงอยู่ไม่ผ่านแดงเลยเห็นไหมฮะเหยียบขึ้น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 ตลอดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรารอจังหวะนะฮะรอจังหวะ take ลงนะครับ รอจังหวะ take ลงซึ่งถ้า take ลงแบบโหดๆเลยจริงๆนะครับก็ไม่น่าจะเกินเนี่ยเหลืองหรือสีชมพูเนี่ยแหละฮะ อ่านเกมระยะยาวไว้ได้เลยนะครับ H4 นะ อ่านง่ายนะครับอ่านง่ายนะครับเล่นง่ายเล่นให้ง่ายนะครับใช้แนวรับแนวต้านให้เป็นประโยชน์แล้วดูเทรนด์ให้เป็นนะฮะว่าเทรนด์แนวหลักเนี่ยมันเป็นเทรนด์ขาขึ้นชัดเจนมากๆเลยนะครับ นะมาเหยียบรอขึ้นอย่างเดียวนะครับโอ้ อาทิตย์นี้มาไม่มีอะไรมากครับเล่นแบบง่ายๆเลย6นาทีนะฮะ นะเพราะงั้นรอจังหวะย่อให้ดีๆนะครับโดยใช้ ตัวแนวรับแนวต้านให้เป็นหลักหรือถ้าใครที่ยังไม่ชำนาญแนวรับแนวต้านให้เป็นหลักนะครับก็ลองมา เล่น Fibo ดู Fibo ก็จากนี่ถึงนี่แหละเนี่ย นะฮะ นี่เลย จุดนี้นะฮะเส้นแรก จุดนี้นะครับ เส้น2เส้น3เส้น4เนี่ยตามนี้เลยนะฮะโอ้ เล่นง่ายครับเล่นง่ายนะครับอย่าเล่นยากนะฮะเล่นให้รู้ว่ามันเป็นไปทางไหนถ้าเราอ่านเฟรมหลัก อ่านขาดก็คือจบเลยนะฮะ แผนรอบนี้คือง่ายๆฮะรอจังหวะย่อระบายเหมือนกันกับทุกอาทิตย์นะฮะ ตั้งแต่มันขึ้นมาเนี่ยรอจังหวะย่อ buy อย่างเดียวนะครับโอเคคลิปนี้ง่ายมากจบเร็วมากนะครับ อย่าเล่นยากครับอย่าเล่นยากสังเกตดู wick ใช่ไหม RSI ถึงเส้นบนสุดแล้ว เนี่ยถึงเส้นบนสุดแล้ว เนี่ยเส้นบน แล้วก็ take ลงมา take ลงมาเห็นไหม take ลงมา take ลงมาตัวนี้ก็เหมือนกันครับเริ่มแตะเส้น70แล้วรอจังหวะย่อให้ได้นะครับรอจังหวะย่อให้ได้ โอเคครับ มาเร็วไปเร็วครับอาทิตย์นี้ขอให้โชคดีร่ำรวยร่ำรวยนะฮะมีเงินใช้กันทุกคนครับผมสวัสดีครับ